Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราไปทานอาหารมื้อเย็นกันนะคะ ที่ร้านครัวหลวงเทนค่ะ ที่ร้านเนี้ยเอ่อเป็นร้านที่หลายๆคนเขาก็เอ่อมาแล้วไม่พลาดอะนะคะ ร้านหลวงเทนอยู่ที่ตะกั่วป่าค่ะ เราไปดูนะคะว่าร้านนี้จะมีอาหารอร่อยๆตามที่เขาว่าหรือเปล่านะคะ ไปค่ะ
Alright, alright, alright.
อ่ามาแล้วค่ะ เมนูแรกค่ะ เมนูแรกของเราก็คือหมูคั่วเกลือค่ะ อาหารมื้อนี้ค่ะ ก็มีหมูคั่วเกลือ ฉู่ฉี่กุ้ง ต้มแซ่บค่ะ ต้มแซ่บกระดูกหมู แล้วก็ใบเหลียงผัดไข่ อันนี้ผักเครื่องเคียงค่ะที่เขาให้มาทานด้วยกันนะคะ อาหารอร่อยมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกให้ทุกคนได้ทานด้วยกันจริงๆเลย อร่อยอร่อยมากเลย รสชาติจัดจ้าน ที่นี่ร้านหลวงหลวงเทน ครัว ครัวหลวงเทน อันนี้เนี่ยเขามีมีน่าจะเป็นน้ำไตปลา แล้วก็น้ำแกงไตปลาค่ะ แต่ว่าอันนี้เขาให้ลูกนี้มาด้วย เราไม่รู้หรอกว่าลูกอะไร แต่กินแล้วเนี่ยมันจะออกเออมันอร่อยมันเข้ากันดีนะ หลายคนอาจจะรู้จักแต่หลายคนก็อาจจะไม่รู้จักเนาะแต่ตัวเองนี่คือเพิ่งจะได้ทานครั้งแรกค่ะ อร่อยอร่อยมากเลย อร่อยไหมคุณเคนคุณเคนอร่อยไหมอร่อยเหรอ <laughs> คุณเคนไม่สนใจอะไรอย่างนั้นอะ อร่อยเนาะฝันเนาะ ตัวใหญ่มากเลยอร่อยเนาะฝันเนาะ ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มากใช่ใช่เนี่ยกุ้งตัวใหญ่มากๆเลยเนี่ย อันนี้เป็นอ่าต้มแซ่บค่ะต้มแซ่บกระดูกหมูค่ะ โอ้ หมูเยอะมาก ก็เนาะทานด้วยกันทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยเลย <laughs> ทานด้วยกันวันนี้เรามาถึงอ่าที่เขาละเราก็ต้องเต็มที่ <laughs> อาหารแบบอาหารปักษ์ใต้อะค่ะ เต็มที่เลย <laughs> เผ็ดก็ยอมอร่อยค่ะทานด้วยกันนะคะ วันนี้เราจ่ายค่าอาหารไป แปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ก็มีเบียร์ขวดใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มค่ะ ก็จบกันที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ